สิ่งที่เรา คุยไว้ตลอดก็คือเรื่องของการแบ่ง part ออกเป็นเรื่องของการพัฒนาธุรกิจนะครับ ซึ่ง part การพัฒนาธุรกิจเนี่ยเราก็ยืนยันว่าเราสามารถทำได้ตามเป้าหมายนะครับ ในส่วนแรกเรื่องของการเพิ่มแพทย์นะครับในแผนกของเกี่ยวข้องกับการศัลยกรรมนะครับ เราก็มีแพทย์เพิ่มเข้ามา สอง ท่านนะครับ ที่จะโฟกัสเรื่องของการทำจมูก การปรับรูปหน้าเรื่องของกระพุ้งแก้มนะครับ การตัดเหนียงทำคางนะครับ เรื่องที่ สอง เรื่องของกลุ่มหมอที่จะมาเกี่ยวข้องกับด้าน non surgery นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ skin and wellness นะครับ เราก็มีแพทย์เพิ่มมา สอง ท่านนะครับ เรื่องของการเปิด product ใหม่ ก็จะสอดคล้องกับทีมแพทย์ที่เข้ามาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำจมูกที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับดังนั้นในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจนะครับ เราก็มองว่าเราเองสามารถทำได้ตามเป้าหมายนะครับ แต่ว่าตัวรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะยังไม่มาตามแผนธุรกิจที่เราได้วางเอาไว้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะพัฒนาเพิ่มขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ เรามีกลยุทธ์ที่แบ่งออกเป็น สี่ ด้านนะครับ ซึ่งก็จะช่วยพัฒนาธุรกิจในครึ่งปีหลังนะครับ เรื่องแรกก็เรื่องของการ ดึงกลุ่ม price sensitive กลับมานะครับ เราก็ใช้กลยุทธ์เรื่องของการทำเคสพรีเซนเตอร์นะครับ ที่จะเป็นเคสที่ช่วยรีวิวให้กับทางธีรพรนะครับ เคสกลุ่มนี้ก็จะเป็นเคสที่ มีราคาพิเศษให้นะครับ แลกกับการที่ลูกค้าจะต้องมาช่วยรีวิวให้กับทางธีรพร ด้านที่ สอง ก็จะเป็นด้านเรื่องของการเปลี่ยนกลุ่ม price sensitive ให้เป็น non price sensitive ให้มากขึ้นนะครับ เราเชื่อว่าการทำ branding จะช่วยให้ กลุ่ม non price sensitive เนี่ยสามารถที่จะอยู่กับทางธีรพรได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ ซึ่งการทำ branding เราก็แบ่งออกเป็น สาม angle หลักๆนะครับ เรื่องของ Doctor Angle Product Angle แล้วก็ Company Angle นะครับ ในช่วงครึ่งปีแรกเราก็เริ่มทำเรื่องของการให้หมอมีส่วนร่วมในการพูดคุยนะครับ ออกรายการ ออกคลิปวิดีโอมากขึ้นนะครับ จัดทำหมอลงใน artwork มากขึ้น เพื่อสร้างตัวตนให้กับทีมแพทย์ของธีรพรนะครับ เรื่องของ Product Branding เราก็ชู Product ที่สำคัญของทางธีรพร ทั้งเรื่องของการดึงหน้า การทำตา การทำจมูกนะครับ ส่วนเรื่องของ Company Branding นะครับ เราก็ยืนหยัดเรื่องของ Less is more การทำน้อยแต่ได้มาก แล้วก็รวมถึงการทำอะไรที่มันเป็น minimal invasive แต่ได้ผลลัพธ์ที่ทันใจนะครับกับลูกค้า เรื่องที่ สาม เรื่องของการเพิ่ม billing size นะครับ เราก็มองเห็นว่าลูกค้าส่วนหนึ่งเนี่ย เมื่อเราอาจจะทำราคาพรีเซนเตอร์ให้กับลูกค้าไปแล้ว แต่จริงๆแล้วลูกค้าอาจจะต้องการทำการผ่าตัดมากกว่าหนึ่งหัตถการเพิ่มเติมนะครับ เราก็เลยเน้นเรื่องของการปิดการขายนะครับ ที่เป็นการทำสองหัตถการเพิ่มขึ้นใน หนึ่ง คนไข้นะครับ ซึ่งเราก็มีเป้าหมายในใจ ซึ่งจะช่วยเพิ่มของ billing size ในคนไข้ที่อาจจะมีการ discount ราคาในกลุ่ม non ในกลุ่ม price sensitive นะครับ ให้สามารถทำผ่าตัดได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ กลยุทธ์สุดท้ายคือการ blending ตัว non surgery กับ surgery product เข้าไปด้วยกันนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าเราเริ่มมีการพัฒนาตัว product skin เราก็มีเครื่องมือ Ulthera ใหม่ ซึ่งจะช่วย maintain เรื่องของคุณภาพการทำ face lock ให้อยู่ได้คงทนยาวนานมากขึ้นนะครับ เรื่องของการทำ product ด้าน wellness นะครับ จะเป็นการตรวจสุขภาพเชิงองค์รวมนะครับ ทางด้าน ความเข้มข้นของเลือด ทางด้านฮอร์โมนของเลือด แล้วก็เรื่องอื่นๆของเลือดที่เกี่ยวข้องกับการทำให้คนไข้มีสุขภาพที่ดีขึ้นและอยู่ได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเป็นลูกค้าที่มีอายุค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นคุณภาพชีวิตก็จะเป็นส่วนสำคัญที่คนไข้ค่อนข้าง concern นะครับ ก็เป็นการ blend ตัว Product นี้เข้าด้วยกัน ส่งเสริมให้เกิด recurring income ผ่านทางกลุ่ม Product ที่เป็น non surgery มากขึ้นนะครับ พอเราเริ่มกลยุทธ์ไปแล้วเนี่ยในช่วง สาม เดือนแรกที่ผ่านมาของ คิว สาม ก็จะเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดในเรื่องของการฟื้นตัวของ number นะครับที่เริ่มเข้ามามากขึ้นนะครับ เราก็เลยมองว่าช่วง คิว สอง ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็น bottom out bottom ของทางธีรพรไปแล้วนะครับ เราก็คาดว่า คิว สาม เนี่ยน่าจะมีการเติบโต Q on Q ที่เห็นภาพได้ชัดเจนครับ ด้วยพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้สูงอายุที่มากขึ้น เรื่องของสังคมเดี่ยวนะครับ เรื่องของการที่เอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น เรื่องของการใช้ ความงามในการ หาเลี้ยงชีพนะครับ ซึ่งพวกนี้เป็น drive ที่ทำให้ธุรกิจ Aesthetic and Beauty เนี่ยเติบโต อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจ แต่ว่าเรื่องของในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นนะครับ เนื่องด้วยอาจจะเป็นเศรษฐกิจที่ชะลอตัว โอกาสที่จะเห็นภาพการเติบโตแบบ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเติบโตแบบรุนแรงเนี่ยอาจจะมีโอกาสน้อยนะครับ แต่การ maintenance ให้อยู่ในเลเวลเดิมเนี่ยผมว่าทำได้ แล้วก็น่าจะทำได้จริงๆนะครับ ส่วนเรื่องของงบการเงินของธีรพรเองเนี่ยก็จริงๆเราก็มองว่า best case ที่สุดที่ณปัจจุบันที่เราเห็นงบรายได้ สอง อันที่ออกมาแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้ทรงๆเมื่อเทียบกับตัวปีที่แล้วนะครับที่ปิดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ล้านนะครับ ถ้าทำได้ เจ็ดร้อย ล้านจริงก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของเรานะครับ